ค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่การสัมมนาเพื่อการพัฒนาตลาดทุนไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะซึ่งในช่วงนี้ค่ะขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการมอบรางวัลงานวิจัยดีเด่นด้านตลาดทุนนะคะตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะได้สนับสนุนการวิจัยด้านตลาดทุนอย่างต่อเนื่องนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้มีการผลิตงานวิจัยคุณภาพในประเด็นต่างๆค่ะที่เกี่ยวกับตลาดทุนนะคะโดยการประกวดงานวิจัยดีเด่นครั้งนี้ค่ะมีสถาบันการศึกษาชั้นนำ สิบสี่ แห่งให้ความสนใจส่งผลงานวิจัยร่วมประกวดถึง ยี่สิบสาม เรื่องนะคะและมีการนำเสนอไปแล้วเมื่อวานนี้ค่ะซึ่งงานวิจัยดีเด่นด้านตลาดทุนครั้งนี้นะคะได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งจากภาคการศึกษาและภาคตลาดทุนร่วมพิจารณาตัดสินค่ะและสำหรับในช่วงนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญคุณจรัมพรโชติกเสถียรกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยขึ้นมอบรางวัลในช่วงนี้ค่ะขอเรียนเชิญบนเวทีค่ะค่ะสำหรับงานวิจัยดีเด่นด้านตลาดทุนระดับปริญญาเอกนะคะมีงานวิจัยที่คะแนนเท่ากันค่ะจึงมีการมอบรางวัลให้ทั้งหมดสองผลงานนะคะเรื่องแรกค่ะเรื่อง Corporate Governance and Equity Returns Evidence from Corporate Governance Reports of Thai Listed Company โดยคุณจิติพลพฤกษาเมธานันท์ค่ะจากคณะบริหารธุรกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะค่ะและสำหรับอาจารย์ที่ปรึกษานะคะคือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอกชัยนิตยาเกษตรวัฒน์ค่ะค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญบริเวณด้านข้างเวทีก่อนนะคะซึ่งหลังจากประกาศรางวัลทั้งแปดรางวัลแล้วค่ะเราจะมีการถ่ายภาพร่วมกันนะคะมาถึงงานวิจัยในเรื่องที่สองนะคะงานวิจัยเรื่อง The Determinants of Credit Spread Changes of Investment Grade Corporate Bonds in Thailand Between June two thousand six and February twenty twelve and Application of the Regime Switching Model ค่ะโดยคุณธีรพลก้องธรณินค่ะจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะค่ะและสำหรับอาจารย์ที่ปรึกษานะคะคือดรธนานันท์ศิวโมกษธรรมค่ะและดรวิสรุตปริยะประเสริฐค่ะ ค่ะมาถึงสำหรับในระดับปริญญาโทนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ รางวัลค่ะ ประกอบด้วยรางวัลดีเด่นนะคะ รางวัลดีและรางวัลชมเชย สอง รางวัลนะคะ ซึ่งจำนวนรางวัลจะมีมากกว่าระดับปริญญาเอก เพราะว่ามีผู้ส่งผลงานวิจัยเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะสำหรับงานวิจัยดีเด่นด้านตลาดทุนได้แก่ งานวิจัยเรื่อง Insider Trading Behavior and News Announcement Evidence from the Stock Exchange of Thailand ค่ะ โดยคุณวีรวรรณ เล้านิรามัยค่ะ จากวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ค่ะ และสำหรับอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ คือดรนรีรัตน์เตชะพิรุณทองค่ะ ค่ะสำหรับงานวิจัยดีด้านตลาดทุนนะคะ ได้แก่งานวิจัยเรื่อง The Evidence of Residual Momentum Strategy in the Thai Stock Market ค่ะ โดยคุณจันทรมณีทวีวรเกียรติค่ะ จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ค่ะ และสำหรับอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ดรณัฐวุฒิเจนวิทยาโรจน์ค่ะ ค่ะ และสำหรับงานวิจัยชมเชยด้านตลาดทุนซึ่งมี สอง ผลงานนะคะ เรื่องแรกค่ะ เรื่องการจัดสรรสินทรัพย์ลงทุนที่เหมาะสมกับวัยเกษียณ โดยคุณฉัตรชัยสิริเทวันกุลค่ะ จากคณะพัฒนาการเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะ ค่ะ และสำหรับอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ดรปิยดาค่ะ ปริยดานะคะ สุขเจริญศิลป์ค่ะ ค่ะและสำหรับรางวัลชมเชยอีกเรื่องหนึ่งนะคะในหัวข้อ Technical Trading Strategy in Spot and Future Markets Arbitrage Synergizing นะคะโดยคุณเขมรัตน์ทรงอยู่ค่ะจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะค่ะและสำหรับอาจารย์ที่ปรึกษานะคะรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธาตรีจันทรโคลิกาค่ะค่ะและสำหรับรางวัลสุดท้ายนะคะเป็นรางวัลงานวิจัยขวัญใจผู้ประกอบการในธุรกิจตลาดทุนไทยค่ะซึ่งได้มีคณะกรรมการนะคะผู้ทรงคุณวุฒินะคะในภาคตลาดทุนให้คะแนนนะคะพิจารณาตัดสินค่ะซึ่งมีงานวิจัยที่คะแนนเท่ากันนะคะและสำหรับในช่วงนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญคุณภัทธีราดิลกรุ่งธีรภพนายกสมาคมบริษัทหลักทรัพย์บนเวทีเพื่อมอบรางวัลนะคะและขอเรียนเชิญคุณจรัมพรร่วมเป็นเกียรติด้วยนะคะซึ่งสำหรับรางวัลนี้จะมีทั้งหมดสองผลงานค่ะค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะงานวิจัยเรื่อง The Determinants of Credit Spread Changes of Investment Grade Corporate Bonds in Thailand between June two thousand six and February two thousand twelve and Application of the Regime Switching Model ค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยคุณธีรพจน์ก้องธรณินค่ะจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะค่ะและสำหรับในเรื่องที่สองนะคะในหัวข้อเรื่อง Insider Trading Behavior and News Announcement Evidence from the Stock Exchange of Thailand ค่ะโดยคุณวีรวรรณ เรานิรามัยค่ะจากวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะและขอเรียนเชิญผู้ที่รับรางวัลทุกท่านค่ะบริเวณหน้าเวทีนะคะเพื่อถ่ายภาพร่วมกันค่ะและในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์บนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันในช่วงนี้ด้วยนะคะอาจจะรบกวนทุกท่านยืนชิดๆกันสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อภาพออกมาจะได้สวยงามนะคะรบกวนทุกท่านถือตัวประกาศและหันหน้าออกมานะคะโอเคค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ และขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ